See you again.
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องโมโตสกีนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้านินจาสามร้อยในตำนานอีกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาสอนการขับรถคลัตช์หรือว่าขับรถบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นภายในห้า สามนาทีพอขอแค่สามนาทีวันนี้เราจะมาสอนคนที่ไม่เคยขับรถมีคลัตช์หรือว่าไม่เคยขับบิ๊กไบค์มาก่อนนะครับให้ขับเป็นแบบง่ายๆ ช่องอื่นอาจจะมีคนสอนอยู่แล้วแต่ว่าช่องผมจะสอนแบบง่ายๆแล้วกัน เป็น trick เลยเอาไว้ใช้กันนะครับผมขั้นแรกเราต้องดูก่อนว่ารถที่เราขับเนี่ย มันเป็นรถอะไรกำลังสูงไหมแรงบิดมันเยอะไหมขับนินจาบิดปื๊ดอย่างเงี้ยตัวเราอาจจะอยู่นี่แต่รถเราไปนู่นก็ได้นะครับผมเรารู้ว่าเราขับนินจาสามร้อยใช่ไหมเราก็ดูว่าเราเอารถไหวหรือเปล่าอย่างแรกคร่อมรถก่อนนะครับผมขาตั้งขึ้นแล้วเราก็นั่งท่าที่สบายที่สุดนะครับ ที่คิดว่ารถมันออกแบบมาให้เนี่ย นั่งยังไงเราก็นั่งอย่างนั้น เราก็วางนิ้ว เรื่องเรื่องการจับคลัตช์เนี่ย มันจะมีแบบพลิกสองนิ้วกับจับสามนิ้ว หรือว่าจับนิ้วเดียว หรือว่าจับอย่างนี้เลย แล้วแต่คนถนัดนะครับ เลือกเอาว่าเราถนัดแบบไหนนะครับผมถ้าเรามีแรงเยอะเราจับนิ้วเดียวเรากดนิ้วเดียวพอ แต่ว่าตัวนี้มันมี slipper clutch ให้อยู่แล้ว เรากดนิ้วเดียวมันก็ลงนะครับผมเงี้ยเริ่มกับคลัตช์สองนิ้วหรือว่าสามนิ้วหรือว่าสี่นิ้วเลยแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราใช้นิ้วเดียวใช่ไหมเรานิ้วโป้งอ้อมข้างล่าง มันจะมั่นคงกว่า แต่ถ้าเราไปใช้หมดเนี่ย มันจะจับน้อยนะครับผมส่วนใหญ่ผมใช้สองนิ้วนะครับ ในการจับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งวางกระเบรกไว้นะครับผมเริ่มเลยเปิดกุญแจก่อนขั้นตอนแรกสตาร์ทเครื่องเงียบๆเพราะว่าเปลี่ยนท่อแล้วนะครับผมการออกตัวนะครับผมกำคลัตช์ให้มิดกดเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งกดลง จังหวะค่อยๆปล่อยคลัตช์ฝั่งซ้ายนะครับผมค่อยๆปล่อย ปล่อยทีนิดจนกว่ารถมันจะเริ่มขยับพอรถเริ่มขยับ แล้วก็เอาขาช่วยดันให้รถมันไปแล้วขึ้นแล้วก็ปล่อยสุดประมาณนี้อันนี้ผมไม่ได้เร่งคันเร่งเลยนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกคันหรือเปล่าแต่รถผมอะแค่เราปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยอะรถมันไหลอะมันออกตัวได้แล้ว เราไม่ต้องแบบข้างนึงปล่อยข้างนึงเร่งแบบพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือว่ารถคลัตช์ที่ซีซีน้อยๆเราแต่ถ้าเกิดรถคันไหนปล่อยแล้วมันยังไม่ไปอ่ะเราต้องค่อยๆเร่งปล่อยไปประมาณนิดนึงอ่ะรอมันเริ่มไหลอ่ะใส่เกียร์ว่าง <laughs> ก็ว่าทำไมรถไม่ไหลใส่เกียร์ว่างโอ้อายเลยอาย <laughs> ปล่อยไปเริ่มไหลปุ๊บเราเร่งช่วยก็ปล่อยคลัตช์เลย ตอนเข้าเกียร์นะครับผมจะสอนทริคตอนเข้าเกียร์ ปึ๊บ ขับต้องก่อนเสียงดังเวลาเข้าเกียร์เราออกไปได้แล้วใช่ไหมเราปล่อยคลัตช์ไปแล้วเพราะว่าเราออกเกียร์หนึ่งไปแล้วเราเข้าเกียร์สองคันไหนที่ไม่มี quickshift นะครับ quickshift คือตัวช่วยในการใส่เกียร์ถ้ามี quickshift แบบตัวพันหรือว่าเราซื้อ quickshift มาใส่อะ มันเป็น quickshift down กับ quickshift up ถ้ามี quickshift up เราก็ กดไปได้เลยไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกำคลัตช์นะแต่ถ้าเกิดรถไหนที่ไม่มี quickshift เข้าเกียร์หนึ่งกำคลัตช์เกียร์สองเราก็กำ เร่งไปแล้วเราผ่อนคันเร่งใช่ไหมเรากำปุ๊บ ปล่อยได้เลยเราไม่ต้องแบบค่อยๆเลียเหมือนเกียร์หนึ่งนะเราปล่อยไปเลยแล้วเราเร่งไปเลยเพราะรถมันวิ่งอยู่แล้ว มันจะทำให้รถ smooth ยิ่งขึ้นนะครับผมมันจะยากตรงที่ เกียร์สองเกียร์สามเนี่ยแหละว่ามันจะใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์ยังไง เป็น trick ก็คือถ้าคุณไปเกียร์หนึ่งแล้วเนี่ยคุณกำคลัตช์คุณใส่เกียร์สองปุ๊บคุณปล่อยไปเลยมันไม่ต้องกลัวแบบมันจะเป็นอะไรปล่อยไปเลยแต่ว่าเรายังไม่ต้องเร่งนะเราปล่อยไปก่อนแล้วเราค่อยมาเร่ง แต่ถ้าเราเร่งปุ๊บแล้วเราปล่อยเนี่ย มันจะเป็นแบบ เหมือน stunt อ่ะ ปุ๊บแล้วมันจะยก มันต้องปล่อยก่อนปล่อยปุ๊บแล้วบิด อะไรอย่างนี้ก็สำหรับวันนี้ ก็แค่นี้นะครับในการสอนขับรถมีคลัตช์ หรือว่าเป็นรถบิ๊กไบค์แล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะออกบิ๊กไบค์หรือว่ายังขับรถมีคลัตช์ไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวนี้ศูนย์เขาจะให้ เขาเรียกว่าบัตร gift voucher สอนพื้นฐานการขับบิ๊กไบค์อยู่แล้วเราก็เอาบัตรนั้นอ่ะไปใช้ซะอย่างน้อยเขาก็ให้มาเราก็ไปเรียน เพิ่มความรู้สักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ เข้าโค้งการเข้าโค้งการเบรก การเลี้ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนนะเพราะว่ารถใหญ่มากบางทีอ่ะเราขับรถเล็กมาแล้วเรามาขับรถใหญ่อ่ะ เราเลี้ยวช้าอย่างเงี้ย น้ำหนักมันเทอ่ะ ล้มแปะทุกรายนะครับ ผมก็เคยหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันไม่ล้มเอาขายังไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรถหนักเนี่ยเอาไม่อยู่เราก็ล้มแปะแน่นอน ถ้าเกิดมีคอร์สเรียนก็อยากให้ไปเรียนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อนะครับผม ตอนนี้ ช่องเราได้ทำเสื้อ โมโตสกิมาแล้วนะครับเราจะให้ดูเสื้อ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้โมโตสกินะครับผมข้างหลังก็จะ เป็นโลโก้ใหญ่ อ่า เดี๋ยวเราจะทำ ทำขายแล้วกันถ้าเกิดคนอยากได้นะครับผมเราจะทำเสื้อขายกันแล้วก็เราจะทำสติกเกอร์แต่ว่าถ้าทำเสื้อขายเนี่ยเราจะไม่เอาลายแบบนี้หรอกอันนี้เราลองดูก่อน ลองใส่เองดูก่อนเราจะทำเป็นอีกลายหนึ่งเราจะออกแบบใหม่นะครับถ้าใครสนใจอยากจะสั่ง เราจะออกแบบใหม่แล้วเราจะ โหวตกันดูว่าอยากได้ลายไหนนะครับผมไปที่กลุ่ม WereWolf MotoBike นะครับอย่าลืมเข้าไปกันด้วยตอนนี้มีอยู่ประมาณแปด คนนะครับ มีประมาณแปดคนใครที่อยู่ในช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปคุยกันที่กลุ่ม WereWolf MotoBike นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากที่นี้นะครับผมอย่าลืมกด sub กดติดตาม กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่อยู่ในช่องนะครับอย่าลืมสนับสนุนช่องโมโตสกิเราด้วยนะครับผมคลิปรีวิวรถ อาทิตย์หนึ่งน่าจะมีสักคันสองคันนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> ยังไม่ปิดเหรอ?